5 วาทะคำคมเตียวเลี้ยว
เตียวเลี้ยว ยอดขุนพลผู้กล้า เตียวเลี้ยวเป็นทหารเอกของโจโฉ โดยในตอนแรกเขาเป็นทหารของลิโป้ แต่เมื่อลิโป้ถูกโจโฉจับตัวได้ที่เมืองแฮฝือ เตียวเลี้ยวซึ่งถูกควบคุมตัวเอาไว้ด้วย ก็ไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวต่อโทษประหารชีวิตออกมาเลย ดังนั้นแล้วกวนอูจึงได้ขอชีวิตของเตียวเลี้ยวจากโจโฉ และด้วยเหตุการณ์นี้เองเขาจึงได้รับราชการเป็นทหารเอกของโจโฉ เตียวเลี้ยวเป็นขุนศึกที่มีฝีมือในการรบอย่างรอบด้าน กล่าวคือทั้งการใช้อาวุธ การรบบนหลังม้า รวมทั้งการรบโดยใช้กลอุบายต่างๆด้วย ดังนั้นแล้ว โจโฉจึงมอบหมายให้เตียวเลี้ยวไปทำราชการที่สำคัญหลายครั้ง เช่น การตั้งมั่นอยู่ที่เมืองหับป๋าเพื่อขัดทัพของซุนกวน หรือการเป็นผู้ไปเกลี้ยกล่อมกวนอูให้ยอมแพ้ต่อโจโฉ เตียวเลี้ยวเสียชีวิตจากการถูกยิงด้วยลูกธนู
นอกจากเตียวเลี้ยวจะเป็นยอดขุนพลผู้กล้าแล้ว เตียวเลี้ยวก็ยังมีวาทะคำคมที่แฝงข้อคิด จำนวน5คำคมดังนี้ 1. เกิดมาเป็นชาติทหารแล้ว สิจะคิดรักชีวิตเล่า ถึงตายก็ให้ลือชื่อไว้ 2. ท่านก็มีฝีมือกล้าหาญแล้วแจ้งใจในขนบธรรมเนียมโบราณมาเป็นอันมาก เหตุใดท่านจึงไม่รักษาชีวิตไว้คอยท่าเล่าปี จะได้ช่วยกันคิดการทำนุบำรุงแผ่นดินให้อยู่เย็นเป็นสุข ถึงมาตรว่าท่านจะได้ความลำบาก ก็อุปมาเหมือนหนึ่งลุยเพลิงอันลุก แลข้ามพระมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ก็จะลือชาปรากฏชื่อเสียงท่านไปภายหน้า ว่าเป็นชาติทหารมีใจสัตย์ซื่อกตัญญูต่อแผ่นดิน ซึ่งท่านจะมานะ ลงไปรบพุ่งกับโจโฉ ถ้าชีวิตท่านตายเสียครั้งนี้ ก็จะไม่มีชื่อปรากฏไป 3. ธรรมดาเกิดมาเป็นชายให้รู้จักที่หนักที่เบา ถ้าผู้ใดมิได้รู้จักที่หนักที่เบา คนทั้งปวงก็จะล่วงติเตียนว่าผู้นั้นหามีสติปัญญาไม่ อันมหาอุปราชนี้มีน้ำใจเมตตาท่าน ทำนุบำรุงท่านยิ่งกว่าเล่าปีอีก เหตุใดท่านจึงมีใจคิดถึงเล่าปีอยู่ 4. อันธรรมดาการศึกนั้น ถ้าจะว่าสิ่งใดกับแม่ทัพแม่กอง จงประมาณการให้แน่นอนก่อน และ 5 อันธรรมดาผู้เป็นนายทัพนายกอง จะทำการสงครามถ้าแพ้ก็อย่าเพ้อเสียใจ แม้ได้ชัยชนะก็อย่าเพ้อทะนง เวลาวันนี้เราได้ชัยชนะแก่ซุนกวนก่อน ครั้นประมาณเกลือกซุนกวนมีใจเจ็บแค้น คิดเห็นว่าเราเลินเล่อจะยกทหารมาโจมตี เราจะมิขัดสนหรือ เราจึงบังคับท่านทั้งปวงด้วยเหตุฉะนี้